ตอนนี้มีฝึกงานอย่างปวสฝึกงาน1
นะครับ
ปีเนี่ยก็ มีเงินเดือนด้วยกับบริษัทใหญ่ๆก็จะมีเงินเดือนประมาณ 8,000 ถึง 10,000
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากช่วงเช้าได้รับชมการถ่ายทอดสดไปแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเก็บตกนะครับ ที่ได้สอบถามเจ้าของวัวเจ้าของควายน้ำกัน เพราะบางทีช่วงถ่ายทอดสดเจ้าของเพื่อนกับว่าได้อยู่น้ำงัวน้ำควายนะครับ เพื่อนอาจจะไป เดิน เลาะเบิ้งออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่งหรือว่าเพื่อนไปส่งนะครับ ส่งวัวส่งควาย เดี๋ยวคลิปนี้ไปเบิ้งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกันนะครับ พอดีมาเจอคณะนักศึกษากับคุณครูนะครับ
ครับ
คุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> คุณครูนี่มาจากไหนกันครับ
จากวิทยาลัยเกษตรชัยภูมิครับก็สาขาสัตวศาสตร์
วันนี้พานัก วันนี้พานักศึกษามาอะไรครับวันนี้ครับ
อ๋อวันนี้ก็คือที่เวลาอย่างเงี้ยครับเขาจะมีงบประมาณทุกปีอย่างเงี้ยครับให้เด็กแบบ บริหารจัดการแล้วก็ลองมาซื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยครับลองมาซื้อสัตว์แล้วก็ไปเลี้ยงเองเพื่อให้มีประสบการณ์เนี่ยครับวันนี้ก็เลยพาเขามา
ครับ
ตลาดนัดเลยเพื่อที่จะให้เขาลองเลือกเองตัดสินใจเองเงี้ยครับหลังจากที่เรียนมาแล้ว
เป็นการ ฝึกประสบการณ์ตรง
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ วันนี้เรา ตั้งเป้าไว้ยังไงครับวันนี้
ก็ อย่างวันนี้ครับก็จะให้เขาอย่างน้อยซื้อหนึ่งตัวก่อน แล้วก็ลองเอาไปเลี้ยงดูแล้วก็เดี๋ยวจะมีงบอีกก้อนหนึ่งก็เดี๋ยวจะมาซื้อที่นี่อีกรอบหนึ่งประมาณ
เพื่อพ่อเด็กนักศึกษาจบไปก็จะได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับเขาก็จะได้แบบทดลองเลี้ยงเองด้วยทำวัคซีนทำอะไรอย่างเงี้ยครับเอง
ใช้ชีวิตจริงได้เลย แล้วอาจารย์กับนักศึกษามาเห็นบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัดแห่งนี้เราเป็นไงบ้างครับวันนี้
อ๋อตลาดแบบนี้ค่อนข้างคึกคักอะครับแล้วก็ค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ในจังหวัดชัยภูมิเลยแล้วก็ค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะเงี้ยครับเด็กก็เดินดูหลายเจ้าอยู่อะไรเงี้ยครับครับ
ครับ ครับครับ วันนี้พานักศึกษามาทั้งหมดกี่คนครับ
ประมาณ40 กว่าคนครับ
40 คน
ครับ
แล้วก็ให้โจทย์นักศึกษาไปด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ว่ามาวันนี้ได้อะไรบ้างนะคุณครูเนาะ
ใช่ครับก็จะบอกงบประมาณเขาแล้วก็อย่างเช่นก็จะบอกว่าต้องเป็นตัวเมียเขาอาจจะต้องไม่มีหรือว่าเขาสั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องเอาวัวไปฝึกก็เลยต้องระวังเรื่องความปลอดภัย
คุณครูเพื่อ ผู้ปกครองหรือว่านักศึกษารุ่นน้องๆต้องการจะไปเรียนต่อที่วิทยาลัยเกษตรนะ
ครับ ครับ ครับ
จะเปิดรับสมัครช่วงไหนครับคณะของคุณครูนะ
อ๋อ ก็ปกติเราก็จะเปิดช่วงประมาณตั้งแต่กุมภามกรากุมภาประมาณเนี้ยครับเป็นต้นไปแล้วก็จะมีสองชั้นก็คือหมายถึงว่ามีปวสกับปวชอย่างเงี้ยครับปวชก็คือจบม.3ก็มาเรียนต่ออีก3
ครับ
ปีก็มีสาขาสัตวศาสตร์นะครับ
อ๋อ ต่อปีรับสมัครประมาณเท่าไหร่ครับกี่คน
อ๋อก็จะประมาณ40 คนประมาณเนี้ยครับต่อสาขานะครับแต่ยังมีสาขาอื่นอีกเช่นพืชศาสตร์ประมงอุตสาหกรรมเกษตรช่างกลเกษตรประมาณเนี้ย
เพื่อพี่น้องที่เพื่อนดูอยู่เพื่อเพื่อนรู้จักสถานที่ตั้งอยู่ไหนครับวิทยาลัยเกษตร
อ๋อตั้งอยู่อำเภอเมืองเลยครับใกล้ๆกับ เศรษฐีเงินเย็นนะครับถ้าพอจะรู้จักหรือถ้าไม่งั้นก็คือแยกโรงต้มอะครับแล้วก็เลี้ยว ถ้ามาจากเส้นบายพาสนะครับก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงมานิดนึงก็จะเจอวิทยาลัยเกษตรแล้วครับ
ครับ อ๋อครับผม
ครับ
นะครับเพื่อน้องๆนักเรียนเนาะอยากจะเรียนต่อคณะ
ใช่สัตวศาสตร์ครับ
ครับ สัตวศาสตร์นะครับ
ตอนนี้มีฝึกงานอย่างปวสฝึกงาน1 ปีเนี่ยก็ มีเงินเดือนด้วยกับบริษัทใหญ่ๆก็จะเงินเดือนประมาณ 8,000 ถึง 10,000 แล้วแต่บริษัทประมาณนี้ครับตั้งแต่
อ๋อก็คือทางวิไลเนี่ยจะดำเนินการเรื่องนี้ให้ใช่ไหมครับอ๋อครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ยังเรียนไม่จบเลย ใช่ใช่ครับ ครับ
ส่วนรายละเอียดก็สามารถสอบถามทางคณะวิไลได้หรือว่าติดต่อทางแผนกของคุณครู
ได้ครับ
มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
เดี๋ยวจะให้เบอร์ของวิทยาลัยไว้
ครับ
อีกทีหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราอาจจะแจ้งอีกทีหนึ่งให้ขึ้นในวิดีโอแล้วกันนะครับพอดีอาจจะจำไม่ได้
ได้ อ๋อได้
ครับครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
สวัสดีพาพี่น้องมาเบิ่งว่าใหญ่ห้อยเรามาจากด่านขุนทดนะครับนครราชสีมานะครับ
ครับ
ห้อยหวัดดียังมื้อเช้าครับ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้ได้มากี่ตัวครับเมื่อน่ะ
ได้มาตัวเดียวครับเนี่ย
ได้มาตัวเดียวเป็นวัวสาวใช่ไหมนะครับ
งัวเคยมีลูกมาแล้วครับ
ผมเคยมีลูกมาแล้ว
ครับ
แต่ว่านมเขาคือบอนั่นเนาะ
ครับครับ
นมคือยังหัวสาวเนี่ย
มันทับหลายครั้งแล้วมันไม่ผ่าน
โอ
วัว้นะครับ
หมายความว่าเขาผ่านลูกมาหนึ่งตัว
ครับ
เขาผสมหลายรอบแต่บ่ผ่าน
ครับมีลูกมาตัวหนึ่งแล้ว
ผสมหลายรอบนี่ผสมโตผสมหลอดผสมทุกอย่าง
ผสมหลอดผสมตัว
อ๋อ
ใครมีวิชาก็เอาไป
เขาอาจจะมีปัญหาทางด้านผังผืดเนาะ
เลยมาเป็นราคาเนื้อ ครับครับ
ผังผืด ที่นี่ห้อยเปิดที่ไหนครับเมื่อน่ะ
เปิดไว้35,000
เป็นงัวเนื้อ
ครับราคาเนื้อ
เพราะว่าห้อยแล้วก็สื่อสารตรงนะครับ
ครับ
แล้วก็บอกว่ามันท้องยาก แล้วก็พูดตรงอยู่แต่พูดถึงถามว่าสวดทรงเนื้อหนังผ่านนะเนาะ
ผ่าน
ผ่านเพียงแต่ว่าเขามีปัญหาเรื่อง
ครับ
การตั้งท้อง
ครับ
35,000
35,000ราคาเนื้อเนี่ย
ต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
เอาพี่น้องอยากได้ไปธุระปรับปังหรือเอาไปเลี้ยง เพื่อให้ได้กำไรต่อก็จะค่อยติดต่อห้อยเราเด้อครับนะ
ครับบางคนมีวิชาดีๆก็เอาไป
หรือว่าเผื่อบางทีเอ๊ะถ้าเขาไปล่างมดลูกได้เหรอ
ก็มันก็มีโอกาสนะครับเขาคือ เจ้าของเก่านี่เขาก็ไม่เขาก็ทับอย่างเดียว
ทับอย่างเดียวบางทีมดลูกอาจจะมีปัญหาเนาะ
ครับครับ
มดลูกบางทีหมอล่วงนะ
ครับ
ตามที่ผมได้ยินเพิ่นแบ่งปันหรือเล่ามานะบางทีมดลูกเขาอาจจะพลิกหรือบิดตั้งแต่ การติดมันก็เลยยากเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอยากได้งัวโครงสร้างแบบนี้นะครับ แล้ว
สวยครับ รายเรื่องเขาดีอยู่
เรามั่นใจว่าเพื่อเขาท้องได้เนี่ยก็เพื่อมีความรู้เนาะอาจจะไปเบิ้งมดลูกเขาว่ามดลูกเขาพลิกบ่บอกครับ
ครับผม
หรือว่าลองผสมเบิ้ง
ครับ
นะครับหรือถ้ามีช่องทางที่มันจะได้กำไรเนาะ
ครับครับ
ก็ติดต่อห้อยแล้ว 35,000
ใครมีช่องทางก็เอาครับ 35,000ครับสวยๆ
ต่อรองได้มาห้อยคอเบอร์ครับ
091ครับ
ครับ
016 6261ครับ
ห้อยอย่างครับ
สำเนียงครับ
มาจากด่านขุนทด
ครับผม
นครราชสีมา
ครับ
ตอนนี้อยู่บ้านมีงัวงามงัวเลี้ยงบ่ครับ
ไม่มีแล้วครับพ้นเลยตอนนี้
หมดสต็อก
ครับ
ขายดี
ขายดี
เดินสายขายดีห้อย
ครับ
มันหมานห้อยเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ให้มันหมานนะครับให้เล่นพ่อกลับบ้าน
ครับ ครับผม
ด่านขุนทดก็ค่าน้ำมันไปกลับก็ที่ว่าพันพุ่นบ่
ประมาณนั้นเลยครับ800
รถหนักอีกต่างหาก
ครับครับ
ขอบคุณอะไรครับห้อยครับ
ครับผม
พูดถึงสัดส่วนเนื้อหนังแล้วก็ดีครับแต่ว่า เรา ติดท้องยากเลยครับนี่ เราก็เลยเปิดเป็นวัวเนื้อ ห้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ห้อยมาจากไสครับห้อย
เอามาจาก บ้านโนนทงหลางครับ
โนนทงหลางบ้านเหลื่อมเด้อครับ
ครับอำเภอบ้านเหลื่อมครับ
มื้อนี้ได้มาหลายสาวเนาะวัว
ครับ
งามๆได้มา
ครับครับ
แต่ว่าขายไปหลายตัวแล้ว
ครับขายไป หนึ่งตัวครับ
ตอนนี้เหลือบักผู้บักล่าหู
ครับ
ห้อยมีประวัติบ่บักล่าเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็ซื้อมาตามพ่อเหมือนกันครับ
อายุเขาที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณนอกจากได้ขวบแล้วครับ
หูก็ดีด้วยเนาะ
ครับ
เป็นใบอย่างไงห้อยใบอะไรเขาเอื้อนใบอย่าง
เขาเอื้อนใบหยังล่ะ
ใบอย่างคือใบตองซาดดิบ้านเขาเอื้อนนะใบอย่าง ครับ เป็นโทนออกเหลืองๆนะครับ
ครับครับสีนวลครับ
สีนวลนะครับ ห้อยเปิดเท่าไหร่ครับบักล่านะ
ตั้งไว้ 15,000
ราคาเปิด
ครับ
ต่อรองได้หลายน้อยเนาะเพื่อพี่น้องอยากได้บักล่านี่เอาไปขุนด้วยครับนะหรือเอาไปเลี้ยงพูดถึงเป็นวัวพันธุ์กับพ่อได้อยู่ ครับ ลึงแล้วก็โอ้เยอะครับใครเราหดเนาะ หดอาจจะตื่นเต้น
ครับครับ
ตามเบิ่งว่าแม่น้ำกันครับ
อากาศมันเย็นๆนะครับอากาศมันทรงเย็นๆเอาๆหน่อย
ล่าต้อตัวใดนะครับ ต้อหัวตัวใด
อ๋อผมซื้อแล้วเนี่ย
อ๋อซื้อไปเลี้ยงนะเตี่ย
ครับผม
อ๋อได้แล้ว อันนี้นักศึกษาซื้อไปเรียนต่อแล้ว
ครับครับ
โอ้เรา
ไปศึกษา
เราซอยเหลือเนาะ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับจากขอบคุณอาจารย์และนักศึกษาครับ
จากวิทยาลัยเกษตรกรรมชัยภูมิ
ครับ
เท่าใดครับขายเพิ่นนะ
ขาย 13,500 ครับ
ครับอีกตัวนึงเหลือเท่าใดห้อยมาเบิ่งน้ำกันมาบักละ
ครับ
เป็นหัวขุน บักนี่เปิดเท่าใดครับบักลาเนี่ย
ได้ขวบแล้วครับ
เปิดไว้เท่าใดห้อย
เปิดไป 24,000 ครับ
ไปขุนเนาะ
ครับครับหัวขุนครับ
มาห้อยขอเบอร์ติดต่อนะ
ครับ 0625795235 ครับ
ห้อยอย่างครับชื่อห้อย
ห้อยต้าครับ
มาจากบ้านโนนทองหลาง
ครับครับ
บ้านเหลื่อมนะครับ
ครับครับครับ
หมานห้อยเด้อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆไปส่งเพื่อนหรือว่าเพื่อนเมาเองกันนะ
ไปส่งเพื่อนครับ
อยู่ในเกษตร
ครับครับ
ทางผ่านกลับบ้านพอดี พอดีมาเจอหัวใหญ่นะครับของห้อยเรามาจากหนองบัวแดงนะครับนะ
บ่ใช้จตุรัส
โอ้จตุรัส หลงคนครับหลงคนเพราะว่าคล้ายๆกันห้อยแต่ละคนก็ได้มื่อนี้ได้มาสองสาวใหญ่หรือว่าสองแม่ใหญ่ครับนะ
สองแม่ใหญ่
เอาน้ำเสนออีหลาตัวนี้ฟังเขาเนี่ยก่อน
ตัวละ 33,000 ครับ
33,000อีหลานี่ท้องเราบ่ครับนะ
จากบ่รู้หัวซื้อมา
หัวซื้อมา
ครับ
บ่รู้แต่ว่าเขาเปิดเป็นราคางัวเนื้อน้อยเนาะ
จ้าหัวเนี่ย
33,000ก็นี่บ่ถามหลายดอกครับเพราะว่าข้อมูลระบบนี้ห้อยไปเบิ้งอีหลาพุ่นปะหูยาว อู้เครื่องดำดีทั้งสองอีหลานนี่เครื่องผ้านะครับเครื่องผ้า
เนี่ยหลายเนี่ย
โอ้ยอีหลานนี่เนื้อหลาย
นี่หนางาม
ผิวก็สวยออกโทนเหลืองๆนะห้อยเนาะ เขาก็สวยเขาน้ำของเราด้วยนี่ อันนี้ก็33,000ดีครับ
จ้า
33,000ต่อรองได้หลายบ่ครับ33,000อ่ะ
ต่อได้อยู่น้อย
แต่คันต่อถือคอกันก็ให้ไหลด้วยครับเด้อเราหยอก ห้อยมาจากจตุรัส
ๆครับ
บ้านอย่างนอกบ้านห้อยอะครับ
บ้านห้วยหนองโดน
อ๋อใกล้ๆตัวอำเภอล่ะครับๆมาห้อยเบอร์ติดต่อนะครับ
ใกล้
เบอร์โทรศัพท์
ๆสมองก็ไม่ค่อยดี
0ยังครับ
064
064
156
13
156 1315
ห้อยอย่างครับชื่อห้อย
วิเชียน
เขียนพี่น้องอยากได้งัวใหญ่ด้วยครับเราเปิดเป็นงัวเนื้อนะครับที่เคยโทรหาห้อยเรา แต่ว่ามั่นใจว่าท้องหรือบ่ท้องล้อรุ่นเนาะห้อยเนาะ
ครับครับ
ล้อรุ่นมันเป็นงัวใหญ่แต่ขั้นผ่านลูกแต่ละตัวก็บ่น่าเกินตัวที่3เนาะห้อยเนาะ เบิ่งแล้ว
บ่เกิน
บ่เกินนี่ความสูงโอ่งเราอยู่เครื่องดีของเรานะครับ
อยู่ของสั่งดี
เนื้อหนังดีของเราว่าไง เนื้อหนังดีของเราครับ ทั้งสองเลย ห้อยหมันนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งหัวของห้อยเอแล้วนะครับมาจากโคราชอำเภอบัวใหญ่
ครับ
จากบัวใหญ่นะครับอันนี้เป็นหัวสาวบ่ห้อยเอ
หัวสาวครับหัวสาวทองแรก
ทองแรกผสมแล้ว
ผสมแล้วครับ
ห้อยเอผสมผู้ใดแล้วครับ
เดี๋ยวผมจะเอาไปครับ
ขอเรามียี่ห้อเลยครับเด้อ ครับ
นี่เป็นลูกตัวนี้ครับ
นางขาวนี่เป็นลูกโกแก่ดีครับ
ครับผมลูกโกเด้งครับ
อ๋อลูกเป็นลูกสาวโกเด้ง พ่อเอได้เดือนละผสมอะครับ
ได้2 เดือนครับผสมแต่13 มิถุนายน
แล้วที่คลอด ต้องเป็น67บ่
มันต้องเป็น67
เขียนผิด
หมอเขียน
เขียนผิดครับมันเลยเดือนมาแล้ว
ครับ
แล้วที่คลอดมีนา67นะครับแล้วผสม CY160 นั่นเหรอเอ๋
ครับผม
เรามีเอกสารด้วยครับด้วยนี่ หนังเหลืองนะครับหัวสาวทรงแรกความสูงกับที่ร้อย
พอมันครับ ไปพอมันโกเด้งอยู่โน้นสูงครับอยู่โน้นสูงพอมัน
ที่ร้านนี้เป็นลูกมียี่ห้อด้วยครับ ประวัติสืบได้
แม่เป็นวาเล่ครับ
อ๋อแม่เป็นเล่
ครับ
แต่พ่อเป็นมั่น
ครับพ่อเป็นมั่น
แล้วเลยเป็นลูกผสมนะครับแล้วที่ได้สีผิวได้ทั้งแม่เนาะ
ครับ
สีผิวกับเนื้อหนังทั้งแม่แต่ว่าสวดทรงได้ทั้งพออยู่
ครับ
นะครับ พ่อเอ๋ว่าเท่าไหร่ละลาตัวนี้ครับ
35,000ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
เรียบดีเนาะ
ครับผม ต่อรองได้ รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
เครื่องพา พ่อเอ๋ถึงรถที่ไหนมา ถึงรถได้ว่าร้านเท่าไหร่ครับ
มูนี่ขายแล้วเดี๋ยวอีแดงน้อยนี่ครับ
อ๋อแดงตัวนี้
ครับอีแดงตัวนี้ห้อยเป็นลำปีมาครับ
แดงตัวนี้เราเคย แต่ว่าเราหายแล้ว
ครับจะว่าหายแล้ว
จากเดือนแล้วเนาะอายุเราเนี่ยพ่อเอ๋
15 เดือน
เท่าไหร่ครับว่าไว้
ว่าไว้25,000
เป็นลูกบ้านๆบ่เนื้อหนังก็ดีแท้แต่เนื้อหนังเดี๋ยวดีเนาะ
ลูกบ้านๆครับ เนื้อหนังดีหน้าตาดีครับ
แม่เราจะส่งลูกดีนั่นแหละเบิ่งเรานะครับ
ครับ ลูกบ้านๆนี่นะ
25,000
25,000
ครับ
ตัวใหญ่ๆหนาๆ
มาห้อยเอเบอร์ติดต่อที่ไหนครับ ครับ
093 542 8900
พี่น้องจะได้งบไปเลี้ยง
ครับผม
ไปโทรหาเอห้อยเอมันมาได้ครับเด้อ
ครับผมครับขอบคุณครับ
อีกสองสาวนี้ใครได้ขายเบิดเลยครับ
ครับ
พาพี่น้องมาเบิ่งหัวใหญ่อีกชุดหนึ่งนะครับเจ้าของวัวนี่มาจากอำเภอแก้งสนามนางนะครับนครราชสีมาเจ้าห้อยหวัดดีนะครับ
จ้า
ได้หัวใหญ่มาหนึ่งโคมแล้วนี่แม่
จ้าแม่ลูกตัวเมีย
ตัวใหญ่แท้ ลูกเป็นลูกสาว
ไล่ลูกขึ้นเบิ้งได้ละ
อ้าวลูกสาว
นัดไล่ลูกมันลูกให้เราเบิ้งแน่
เขาก็เกิดด้วยเนี่ยครับมันบอก
สาวจ้าลูกสาว
ลูกสาวผู้ใดห้อย แล้วเป็นลูกสาวผู้ใดเนี่ย
เจ้าว่าลูกตัวไหนบันลืมถามเจ้าของแล้ว
ก็ได้ประมาณเท่าใด2 อาทิตย์บ่ครับ
ก็ท่านได้ถึงเดือนดอกประมาณสิ
2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ ยืนด้วยละ ผู้แดงดีนะฮักดีไหม ไม่ห้อยไอ้แม่เขาที่พานจากโตแล้วเขาพานลูกอ่ะ
ไอ้ลูกสองตัวจ้ะ
ไอ้ลูกสองผู้ตัวใหญ่แท้เลยครับนะ พี่น้องมักหัวเฟียมใหญ่แบบนี้นะครับเด้อเนี่ยแต่นิติคนรับประกันบนเนาะ
จ้า
ครับแดงดีเท่าไหร่ครับแม่ห้อยเปิดไว้
เปิดไว้65จ้ะ
65ต่อรองได้เลยครับเนาะกับราคารวมส่งมันไม่ห้อยเบิดติดต่อ
จ้า 081293347
ครับแม่ห้อยเรามาจากแก้งสนามนางพี่น้องไปโทรหาเราด้วยครับเด้อต่อรองได้แล้วก็ราคารวมส่งหมานได้ไม่ห้อยเด้อ เป็นหัวใหญ่เด้อครับ เต็มรถก็ลื่นเลยของเราออกมา เครื่องเดียงเราได้ครับ เครื่องดี ลูกสาวก็น่าฮักเนาะ ลูกสาวไหม น้องมาเบิ่งว่าเลี้ยงของผู้ใหญ่ มาจากบำเหน็จนรงค์นะครับ ผู้ใหญ่ได้มาทั้งหมดกี่ชุดกี่โคมมาเนี่ยครับ
สี่ตัวครับสี่ตัวแม่ลูกครับลูกตัวเมียหมดเลย
สี่ตัวแม่ลูกอ้าว นางขาวนางขาวลูกตัวไหนครับนางขาว
ลูกขาวลูกตัวบดนี่บดน้อยนี่
ลูกที่ออกเหลืองๆ
ครับ
เดี๋ยวก็ไปดูฝั่งนู้นนะ
ครับ
นางขาวนี่เขาผ่านกี่ตัวแล้วเนาะเนี่ยผู้ใหญ่
โอ้ผ่านสองตัวนี่ลูกตัวสองครับนี่ลูกตัวสอง
เราจะไปตัวที่สาม
ครับครับ
ผมสูงเหรอครับ ผมสูงแล้วเท่าไหร่ครับท่านท่วมกระบะ
วนไป 140 กว่านะครับ
140โอ้นมดีเนาะ
ครับ นมดีอยู่
นมดีเต้านมชัดเจน เครื่องผ่า ลูกเป็นหนังเหลืองๆฝั่งพุ่น
เนี่ยตัวนี้แม่แดงลูกแดงนั่น
นี่แดงลูกแดงไอ้ชุดขาวนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
ครับ ลูกขาวไว้เปิดไว้40ครับ
ชุดแดงเลยครับ
ครับ
ผมแดงเปิดเท่าไหร่ผู้ใหญ่
คนนี้เปิดไว้ไอ้37ครับ
อ๋อ37ตามคุณภาพ
ครับลูกตัวเมียลูกตัวแม่นั่นน่ะลูกตัวเมีย
เพราะว่าเนื้อหนังบ่สู่หนังขาว
ว่าคุณว่าตามราคาปัจจุบันนี่แหละครับ
ไอ้หนังเหลืองนี่เป็นลูกของแม่ขาวนะครับแม่ขาวคือแม่ใหญ่ตรงนู้นเปิดไว้
ครับแม่ขาวใหญ่
สี่เท่าไหร่40,000เดียวครับ
ว่าไว้40,000ครับ
40,000ต่อรองได้เลยครับเด้อ
ครับต่อรองได้
ส่วนลูกแดงแม่แดง
37ครับ
อันนี้เกต
ลูกใหญ่นี่
ราคานี่ก็เป็นราคารวมส่ง
ครับ
ทั้งสองนี่ท้องว่างอยู่
ครับท้องว่างครับว่างผสมมือ
มา ผู้ใหญ่เบอร์ติดต่อนะครับ
0982344067ครับผู้ใหญ่เตี้ยมบ้านเพชรเด้อ
ผู้ใหญ่เตรียมบ้านเพชรพี่น้องจะได้วัวใหญ่ไปเลี้ยงค่อยนึกถึงผู้ใหญ่เลยครับเด้อหรือว่าสวนแถวทั้งนู้นเนาะ
มาสวยดอกนมดีอยู่ครับครับ
แถวจตุรัสแถวบำเหน็จนรงค์แถวเทพารักษ์
ครับสวนบำเหน็จนรงค์สวนจตุรัสสวนเทพสถิตอะไร
เทพเทีย นึกถึงผู้ใหญ่เตี้ยม นะครับรับประกันทุกอย่าง
ครับรับประกันทุกอย่าง
มื้อนี้เห็นหมันนะผู้ใหญ่เด้อ
ครับผมครับ
ขอบคุณมาก
ครับครับครับ
ครับผมขอบคุณมาก พี่น้องเคยต้องหาผู้ใหญ่เหรอ เดี๋ยวพาพี่น้องมาถามเมืองพ่อสมานนะครับพ่อสมานมื้อนี้คึกคักนะพ่อเนาะ
ครับแม่นี่ดอกครับ
ก็ยังเป็น
พวกกันนักศึกษาเขามาเบิ่งหลาย
นักศึกษาก็เข้ามานักศึกษาผมลองถามเบิ่งละลาลูกหลานนะครับนักศึกษานะ
ครับ
เพื่อนว่าคุณครูพามาหาเบิ่งหัวซื้อหัวไป เรียนรู้ครับไปเป็นวิชาเรียนของเขาว่าท่าน
แมนแมน แมนแมน
หัวโล้น
แมน
ครับราคา15,000ถอยว่าท่าน
ครับ
ครับ นักศึกษาปวสคุณพ่อ
แมนแมน
พ่อสมานนี่ก็คือเก่านะพ่อเนาะหัวลุงหัวสาวโอ้ได้มาหลายเด้อนะมื้อนะ
แมนครับ ว่าสาว นี่ได้มาหลาย
บรรยากาศ ฮะ
ครับได้มื้อนี้ได้มาหลายคนซื้อ
ได้มาหลาย มื้อนี้ท่านได้ไปเนี่ยบ่พ่อมื้อนะ
บ้านนี่ก็ไป นี่ก็ได้ไปเนี่ยอยู่ครับ
ไปแน่อยู่เนาะ
แม่นครับ
บางท่านเห็นพี่น้องมาหุ่มอยู่ท่านดอก
แม่น
ก็ได้ ราคาก็ว่าท่านได้ขึ้นหลายแล้วพ่อมื้อน่ะ
ครับ ตัวนี้ว่านักศึกษาเขาที่มาต่ออยู่เมื่อกี้เนี่ย
ของนักศึกษา
แม่นครับ
นักศึกษาต่อเองเลยว่าคุณครูพามาต่อ
นักศึกษาต่อเอง
ก็เก่งเนาะเด็กน้อยก็ได้
เก่งเก่ง
ครูเพิ่นฝึกการตลาดนั่นหมด
โอ้ยเนาะเขาเรียนทุกอย่างเนาะ
ครับให้ได้มีข้อมูลแม่นต้องเรียนให้มาฝึกประสบการณ์ชีวิตนะพ่อเนาะ
การเกษตรเขาเอาทุกอย่างเนี่ย
ครับ
งัวควายหมูหมาเป็ดไก่เขาเอา พวกปลูกผักปลูกมีมัน
อันนี้พ่อห้องเท่าไหร่ละอีหลาที่
เดียวน้ำเพิ่น16,000นะเนี่ย
อ๋อ
แม่นเบิร์ดเนี่ย3ตัวนะครับ
อ๋อ16,000
ครับเป็นราคาเดียวกัน
ไอ้3ตัวใหญ่นั่นเลยพ่อ
3ตัวใหญ่ตัวนี้ก็18,500ครับ
18,500ที่เหลือก็หมื่น
ตัวนั้นก็16,000ครับประมาณดากมาน่ะ
มีแต่หลักหมื่นนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
หลักหมื่น
แม่นหลักหมื่น
ถ้าพี่น้องว่า อยากได้ไปเลี้ยงไปขุนนะครับพ่อสมานกับอยู่บ้านนายินแต่ง
แม่นครับ
ตำบลภูเลนค้านะครับอำเภอบ้านเข้าชัยภูมินะครับ
ครับ
พ่อเราที่มาตลาดแห่งนี้ทุกวันพุธกับวันเสาร์
ครับ
ส่วนวันพฤหัสมื้ออื่นพ่อเราที่ไปตลาดบ้านหนองบัวใหญ่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
แม่นครับ
วันศุกร์นี่พ่อสมานไปใส่ครับ
วันศุกร์ไปหนองบัวแดงครับ
วันศุกร์ไปหนองบัวแดง
ครับ
นะครับวันเสาร์พ่อ
วันศุกร์กับวันเสาร์มานี่
มานี่ครับส่วนวันอาทิตย์พ่อเราไปเกษตรสมบูรณ์วันจันทร์ไปบ้านหนองขามนครสวรรค์พี่น้องใกล้หมดไหนก็ไปหันได้ครับเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาได้ไปทักทายพ่อสมานได้ ส่วนเบอร์พ่อเราก็0972389252
ครับ
อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ลูกสาวเราก็0967573435
เบอร์นี้มีไรครับ
มีหลายเลยครับเด้อมื่อนี้ได้มามีแต่งามๆนะพ่อเนาะ งามของพ่อเราอยู่ พี่น้องค่อยโทรหาพ่อสมานคุณพ่อสมานนะคุณพ่อเด้อ
ครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ว่าผูคู่นึงที่ไทย
ใช่ล่ะพ่อเอามาจากคันมันเนี่ยพ่อ
สองคันครับ
เบิ้งอีกนะพ่อ โอ้นี่งัวใหญ่ด้วยนี่พ่อ
อันนี้หัวใหญ่
เอองัวใหญ่
หัวใหญ่
ใส่งัวผู้อ่ะพ่อ
นี่ยี่ไทยเลยครับ
อ๋อเท่าไหร่ครับงัวผู้อ่ะ
คู่นี้เดียว 34,000
โอ้ คู่นี่34,000กับตัวละ 15,000 15,200อันนี้ก็รถพ่อสมานอันนี้งัวใหญ่ด้วยนี่พ่อ
แม่นครับ
อันนี้งัวใหญ่
ครับอันนี้หัวใหญ่ครับ
งัวใหญ่ ลายตัวนี้ท่านได้ท้องแล้วสิครับ
มันก็สงสัยอยู่ครับเพราะว่างัวเขามีงัวผูอยู่
อ๋อ
เพราะว่าไม่ได้ถามเขาอีกแหละ
แต่ว่าท้องแล้วคืออ้วนอ้วนดีด้วยเนาะ
อ้วนดีมันสมควรดีครับเลยล่ะครับตามที่จริง
เป็นหัวสาว
สมควรดี
ครับหัวสาว เครื่องดำดีด้วยนี่พ่อสมาน
ครับดำดีอยู่
ดำดี ติดโบสพร้อม
ก็ติดโบสพร้อม
โบส เรียบดีของพ่อเราอยู่ด้วยครับนะถ้าพ่อสมานเปิดเท่าไหร่ครับลาตัวนะ
ผมว่าจะเอา คู่นี้ว่าจะเอา45,000นะครับ
ตัวละ20,000
22,500ครับ
ครับ22,500ราคารวมส่งนะครับ
แม่นครับ
ครับคันบ่ไกลอะไรก็
ติดบ่ติด
ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
แม่นครับ ต่อรองได้
พ่อเบิ่งตัวนี้มา ตัวนี้ก็แดงดีนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้ท่านได้ท้องหรือยังครับตัวนี้
มันก็งัวรุ่นเดียวกันนะครับมันจะท้องหรือบ่ทันได้ท้อง
แต่ว่าอีหลานี่เอาเครื่องดำอุ้ยพ่อ เขาไปยังกระตื้น อุ้ยหัวกระตุกครับเขาตื้น ดินยังแห้งเลยพ่อสมานระวังด้วยครับ
ในรถ
อันนี้ท่านได้นี่สงสัยกันดีครับ
อันนี้ก็สงสัยคือกันบ่ได้ถามของม้วนมานำกันนะครับ
อ๋อ
พวกเดียวกัน
เนื้อหนังก็พ่อกันนะพ่อเนาะ
ครับเนี่ยหนังก็ดีทุกตัว
ซื้อตัวนึงแล้วก็แล้วตัวนึง
แม่นครับ
อ่ะ
ถูกตัวเดียวถ้าตัวใหญ่ตัวนี้ก็อยู่
แมนโอ้
แล้วก็ตัวไหนเป็นตัวน้อยตัวใหญ่
พี่น้องไปโทรหาคุณพ่อครับอุ้ยคุณพ่อ อุ้ยพ่อเพื่อนบอกเพื่อนบอก
บ่ถือกัน
งอแล้วก็โหดนะครับ
ถือกับผม
บางหันหัวดีดเลยครับแล้วกันนะ
ครับแค่นี้
หัวดีดเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเป็นพี่น้องมือใหม่เนาะ เวลามาซื้อหัวซื้ออย่างก็พยายามจะไปจับ ข้างหลังเขา
แมนถ้าเดียวมันเตะใส่เหล็กใส่ขอกรถ
เขาที่ว่าเตะตรงๆเลยครับเขาว่าข้างหลังเขาที่เอียงน้อยนึงนะครับหัวเวลาหัวดีดนะเอียงน้อยนึง
แมนครับ
พี่น้องก็จะไปใกล้ข้างหลังเลยครับได้ทำมือใหม่เนาะ
แมนครับ
ถ้าพี่น้องเข้าไปในตลาดที่ว่างัวเพิ่นลงพื้นหลายให้ถือไม้ไปน้ำ
แมน
ถือไม้ประกันไว้น้ำนะครับเด้อ
ถือไม้
อันตรายแต่พ่อสมานเนี่ยครับนี่ แล้วถือไม้น้ำประกันหัวดีดใส่เราเพื่อนเนี่ยพ่อ
เปลี่ยน
ว่าหัวดีดเราครับว่างั้นนะ หัวดีด แต่ว่าดีมันค้าเหล็ก พ่อสมานมันหมานนะครับเด้อ
ครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆครับให้เราทำความสะอาดแล้วก็หัวดีด ให้เรา ก็เดี๋ยวมาเจอพี่น้องมาจากเมืองคงนะครับสวัสดียามมื้อเช้าครับผมเมื่อนี้มาซื้อหัว
ครับผม
ครับเราเดินทางมาจากเมืองคงนะครับออกบ้านจากเมืองครับมื้อเช้าเนี่ย
ตีห้าครับมาตีห้า
ตีห้า
ครับนอนบ่หลับกันเลยมา
เมื่อนี้มาซื้อหัวได้หัวอย่างครับไปเมื่อน่ะ
ก็ มาหางัวเลี้ยงครับ
หัวเลี้ยง ได้จากโตครับมื่อน่ะ
ได้ตัวนึงแล้วครับ
ได้ตัวนึง
ครับ ก็เบิ่งว่ามันสิมีจักตัวครับ เดี๋ยวแต่ถือตา
เมื่อนี้ได้หัวเฟรมยังไงบ่ครับเป็นลูกกระทบ เป็นมั่นผสมพวกบาซินเนี่ยเนาะครับ
มีเลือดแน่
ครับพอดีพี่น้องมาจากเมืองคงเมืองคงนี่อยู่บ้านใดครับ
อยู่ หนองมะนาวครับบ้านหมัน
หนองมะนาวตำบลยังครับหนองมะนาว
ตำบลหนองมะนาวครับ
อ๋ออำเภอคงนครราชสีมา แล้วเบิงรายละเอียดทั้งคลิปทั้งอย่างแล้วก็เลยมาเบิงตลาดบ้านข่าวนะครับเนาะ ซื้อไปเลี้ยงนะครับเป็นยังไงหัวตลาดบ้านข่าวครับ
ก็ พ่อซื้อนะครับพ่อซื้อพ่อหาอยู่ ช่วงนี้ถ้าแม่นผู้ใดมีเงินก็คิดว่าน่าพ่อจับพ่อบายอยู่
ครับ
แล้วก็งัวก็พ่อเลือกได้ครับพ่อเลือกได้
หลากหลายแต่ว่างัวที่เป็นงัวทั้งรถเนาะครับเนาะ
ครับมันเป็นงัวทั้งรถ
ก็เฮาก็พยายามเบิ่งดีๆเนาะที่จริงงัวเลี้ยงงัวงามก็หลายอยู่เด้อครับ
งัวเลี้ยงงัวงามหลายอยู่แต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้ายังบ่ทันได้เก่งงัวก็บ่ทันได้เป็นเสียงถ้าให้เพิ่นเอาลงให้เพิ่นเอาครับ
แมนครับคันราคานั่นเพิ่นก็ลงให้เบิ่งอยู่แต่ดีสุดให้พาคนที่เพิ่นมืออาชีพเนาะ
ครับ
ซื้อเป็นมาเบิ่งเด้อครับเด้อนะครับพี่น้องมาจากเมืองคงได้งัวไปก็ให้ คำให้คุณนะครับเด้อออกแม่แพ้ลูกครับขอบคุณหลายๆครับซื้อว่าจังไดครับ
ครับครับ ซื้อน้อยครับ
อ๋อเราซื้อน้อยมาจากเมืองคงนะครับ
ครับ ห้อยน้อยแต่เก่านั่นล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ดึงว่าขึ้นรถบ่ไหวแล้วครับก็เลยได้เซา
ก็เลยเลี้ยงอย่างเดียว
มา 5-6 ปีครับ
เลี้ยงอย่างเดียว
ครับเลี้ยงอย่างเดียว
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ